ทะเลค่อนข้างป่วยบ่อยต้องดูแลยังไง
ก็ตามอาการเนาะใช่ใช่ตามที่คุณหมอบอกครับแต่ว่าก็หนักสุดตอนที่เขาเขาชักตอนนั้น
อ่ะ ขอขอย้อนกลับไปได้ไหมคะตอนนั้น moment นั้นพี่ตูนคือ
ผมผมอยู่ผมอยู่สต็อกโฮล์มผมไปคอนเสิร์ตพอดีครับแล้วเพิ่งไปถึงเลยกำลังจะหาข้าวกิน แล้วก็มีไลน์ call มาจากเพื่อนที่ที่ภูเก็ตบอกว่าทะเลชักแล้วก็แบบหมดสติกำลังไปโรงพยาบาลแล้วก็แบบ โห แบบใจแบบไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแบบ มันเป็นทรุดไปเลยฮะอยู่ตรงกลางเมืองเขาเลยฮะ
อืม
แล้วก็ เหมือนแบบร้องไห้ด้วยแล้วก็แบบ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรแล้วก็โทรไปหาน้องก้อยน้องก้อยเขาก็เหมือนแบบยังกำลังยุ่งอยู่กับดูแล
วุ่นวายกับลูก
อะไรเงี้ยก็ก็โชคดีครับที่ที่สุดท้ายก็เขาก็เขาก็ฟื้นแล้วก็แล้วก็ไม่ได้ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเกี่ยวกับสมองไม่ได้มีอะไร
หมอครับหมอรู้สาเหตุไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่เห็นว่า
ก็จากไข้สูง
อ๋อ
เด็กชัก
เป็นเด็ก
อ๋อจาก
เด็กชักจากไข้สูงเป็นปกติแต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่มันแบบแปลกก็คือตอนที่เขาชักเนี่ยมันไม่ไม่ได้แบบเขาไม่ได้ซึมเขาไม่ได้อะไรก็ยังวิ่งเล่นปกติ
เออ
แล้วพอมีก็มีอาการขึ้นมาเลย
มันทำ
อยู่ดีๆก็มีแต่ว่าเขามีตัวร้อนรุมๆอยู่แล้วเหมือนเด็กมีไข้อยู่
เป็นเป็นเกิดจากว่าตัวไวรัสของที่มันแพร่ระบาดใน
มันมัน
เขาเขาบอกว่าเป็นเชื้อแบคทีเรียคุณหมอบอกนะครับครับตามที่คุณหมอบอกนะครับครับ
เด็กอะไรอย่างงี้ด้วยเปล่าคะพี่ตูน
แต่เห็นว่าตอน
ซึ่งตอนนี้ต้องระวังกันหนักกว่าเดิมไหมครับพี่ตูนครับ
ก็ใช่ว่าตัวร้อนอยู่นี้ก็จับวัดตลอดเลยฮะว่าถ้าไข้สูงก็กินยาตัวนี้อะไรเงี้ยให้มันลงนะฮะ
แต่เห็นว่าอารมณ์ตอนนั้นคือพี่ตูนแบบการไปงานต่างประเทศแล้วต้องห่างลูกคือ
โอ้โหอยากจะกลับเลยฮะตอนนั้นครับ คือแบบเราไปถึงแล้วต้องรอวันหนึ่งแล้วก็โชว์อีกวันหนึ่ง
อ่า
ก็แบบโชคดีที่เขาเขาฟื้นก่อน เขาฟื้นวันวันเอ่อก่อนที่เราจะเล่นโชว์ ก็เลยแบบ
เบาใจ
ก็เลยใจใจชื้นขึ้นมาครับ
แต่ข้อความที่พี่ตูนเขียนมาว่าไองานตรงนี้กับ
โอ้
ครอบครัวมันค่อนข้าง มันจะ manage กันลำบาก
ใช่ใช่มันมันไกลกันด้วยแล้วก็เขาก็คือน้องก้อยเขาก็ย้ายเราก็ย้ายไปอยู่ภูเก็ตนะเนาะบางทีเพื่อนฝูงอะไรเขาก็อยู่เขาก็มีอยู่ทางกรุงเทพเยอะกว่าแต่ทางภูเก็ตเราก็โชคดีที่มีคนที่เป็น
ค่ะ
เพื่อนใหม่หรือเพื่อนที่เคยรู้จักกันเนี่ยคอยแบบ ฝากผีฝากไข้ได้คอยช่วยเราดูแลอะไรเงี้ยก็ก็ก็ยังโชคดี
ตอนนี้โอเค
ตอนนี้ก็โอเคฮะก็ก็
อืม
ก็
แล้วพี่
พัฒนาการพัฒนาการน้องอะไรก็ไปได้ด้วยดีปกติตามวัยปกติใช่ไหม
ก็ตามวัยครับตามวัย